สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ Su-35 นะครับของรัสเซียเนี่ยนะได้มาโชว์แสนยานุภาพนะครับเหนือน่านฟ้าอิหร่านนะครับน่าสนใจนะคือท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอิสราเอลกับทางอิหร่านนะครับในเรื่องของประเด็นที่จะมีแผนการโจมตีบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือไม่นะครับ และอิหร่านนะครับก็ดูเหมือนนะจะไม่ยอมที่จะพูดคุยนะกับรัฐบาลสหรัฐด้วยนะครับโดยอ้างว่าสหรัฐเนี่ยไม่รักษาสัจจะไม่รักษาสัญญาอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนะครับในข้อตกลงนิวเคลียร์หกฝ่ายที่ผ่านมา รวมถึงนะครับผู้นำสูงสุดนะครับของทางอิหร่านเนี่ยนะครับคาเมนีก็ได้ได้กล่าวหาทางสหรัฐนะครับ ว่าลักษณะก็คือ เป็นการพูดคุยที่ไม่ชาญฉลาดแล้วก็ไม่สุขุม นะทั้งที่มี การตกลงข้อตกลงกันเนี่ยนะกับทางสหรัฐแต่สหรัฐนะครับก็ยังมีการละเมิดก็ยังมีการคว่ำบาตรทางอิหร่านอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ยังมีข้อตกลงนั้นอยู่ก็ตามเนี่ย ทำให้อิหร่านดูเหมือนท่าทีนะไม่ค่อยอยากจะคุยกับทางสหรัฐเท่าไหร่ ในขณะที่ทางสหรัฐกับอิหร่านก็ไม่ค่อยพอใจโปรแกรมนิวเคลียร์ของทางอิหร่านนะครับ ทางด้านสหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยดูเหมือนว่ากังวลอยู่เหมือนกัน นะถึงเรื่องของโครงการโปรแกรมของอิหร่าน จึงมีแผนที่จะโจมตีบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์อิหร่านเพื่อจะทำลายให้สิ้นซากนะครับ ในขณะที่อิหร่านรัสเซียเนี่ยได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือแบบครอบคลุม นะเรียกว่ารอบด้านทีเดียวนะทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านพลังงานการขนส่งนะครับแล้วก็เรื่องของทางการทหาร โดยอย่างล่าสุดนะครับ Su-35 ของรัสเซียสองลำเนี่ยนะครับได้ถูกส่ง ไป บินนะครับอวดโชว์ในอิหร่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่า เอ่อเป็นที่น่าตะลึงอ่ะนะสำหรับทางรัฐอิสราเอลเพราะว่าถ้าเกิดอิสราเอลรอบนี้จะมาโจมตีน่านฟ้าอิหร่านอาจจะไม่ง่าย เพราะอิหร่านมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยนะครับ Su-35 ซึ่งขณะนี้รัสเซียได้ส่งมอบนะครับให้ไปสองลำนะไปบินโชว์ ไปโชว์แสนยานุภาพนะครับเหนือน่านฟ้าในดอกกลางที่เรียบร้อย แต่ก็ไม่มีรายงานระบุนะครับว่าอิหร่านได้จัดนะครับซื้อไปกี่ลำใน Su-35 เนี่ยนะครับแต่รู้ว่าความร่วมมือระหว่างอิหร่านกับรัสเซียเนี่ย แน่นขึ้น ในภายภาคหน้าจะเป็นสนธิสัญญาเหมือนเกาหลีเหนือหรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับ ก็เรียกว่าได้สร้างความตะลึงงันนะพร้อมๆกับความวิตกกังวลของสหรัฐและอิสราเอลนะครับต่อประเด็นเครื่องบินรบนะรุ่นทันสมัย Su-35 นะครับที่ไปบินโชว์นะเหนือน่านฟ้าในอิหร่านในตะวันออกกลางเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะว่าทางด้าน สหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยจะยังมุ่งมั่นนะที่จะโจมตีบรรดาที่ตั้งของอิหร่านหรือไม่ในขณะที่อิหร่านก็ขีดเส้นแดงนะครับว่าการโจมตีบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านเป็นการข้ามเส้นแดงของอิหร่านและจะเกิดสงครามเต็มรูปแบบนะระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลหรืออิหร่านกับสหรัฐก็เป็นไปได้ภายใต้นะการหนุนหลังนะทางการทหารอาวุธอุปกรณ์ที่ทันสมัยอย่างเครื่องบินรบ Su-35 ของรัสเซียที่กำลังน่าจะทยอยส่งมาสู่อิหร่านเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ